นี่ค่ะ ขนุนค่ะ โอ้โห ดูสิคะ เป็นขนุนสวนนะคะ จากดำเนินสะดวกค่ะทุกคน วันนี้เรามาดำเนินสะดวกนะคะ เราก็มาซื้อผลไม้ได้หลายอย่างเลยค่ะ แล้วก็ได้ขนุนนี่มาด้วยนะคะ ดูสิคะ เหลืองน่ากินมากเลยค่ะ ว้าว เธอช่างสีเหลืองสดสวยอะไรขนาดนี้คะ เดี๋ยวนะคะ เราจะลองเปิดดูนะคะ ว่ามันจะน่ากินขนาดไหนค่ะ นี่ค่ะ หอมจังเลยค่ะ เป็นขนุนนะคะที่น่ากินมากนะคะ กล่องละยี่สิบบาท ถูกโคตรโคตรดูสิคะถูกมากเลยค่ะยี่สิบบาท เต็มคาราเบลเลยค่ะหนึ่งกล่องนะคะ ถูกจริงๆเลยค่ะ เรามาชิมเลยนะคะ ว่านะคะเนี่ยเนื้อมันจะอร่อยขนาดไหนนะคะ ล้นกล่องขนาดนี้นะคะ รสชาติจะล้นไหมคะ ว้าว เรามาชิมกันเลยค่ะ อือหือ อือหือ ฟังเสียงสิคะ หวานกรอบฉ่ำมากเลยค่ะ เป็นขนุนมาจากสวนดำเนินสะดวกจริงๆเลยค่ะ หวานมากเลยค่ะทุกคน แล้วก็ถูกสุดๆค่ะ เต็มคาราเบลเลยค่ะ เยี่ยมจริงๆเลยค่ะ ถูกสุดๆค่ะ